สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่ Blox Fruits นะทุกคนแล้วก็วันนี้อยู่กันในเกม Grow a Garden นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายกันนะว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวในอีเวนต์ใหม่ในไข่ใหม่มันทำอะไรได้นะซึ่งมันจะอัปเดตเข้ามาประมาณ 5-6 ตัวนะแต่ก่อนอื่นก่อนใดนะพี่ขอนี่ก่อนเลย พี่ขอเก็บเจ้าทำอีเวนต์ก่อนเลยนะ นี่มาไปเลย นี่กดไปเลยนะปุ๊บ offer ไปเลย นี่ทำอีเวนต์ก่อน ปุ๊บ เลือกอันนี้ไปเลยนี่ bamboo เนี่ยมันต้องการ bamboo เรามาเก็บ bamboo แบบกดเก็บปุ๊บ ไปที่อีเวนต์นะแป๊บเดียวเองนะเห็นไหมพี่ปั๊มแต้มแป๊บเดียวเองนะ ปุ๊บ กดอันนี้ให้มันให้หมดไปเลย นี่กดเลยกดรับมันเลยนี่ เป็น dragon fruit กับ coconut นะนี่ถ้าทุกคนได้ปลูกตามคลิปที่พี่อธิบาย <laughs> ไปคลิปที่แล้วก็คือนี่ทุกคนจะสบายนะเร็วเลยนะทำได้เร็วเลยนะ อย่างพี่แป๊บเดียวก็จะเสร็จหนึ่งรอบ quest แล้วนะ กดมาตรงนี้แล้วก็ warp ไปที่อีเวนต์แล้วก็ให้เลยนี่ เอาไหนดีอันนี้ละกัน enchant ต่อไปเป็นเห็ดแล้วก็อันนี้ dragon fruit นะ เห็ด dragon fruit กัน แล้วก็เห็ดอยู่นี่ เห็ดอยู่นี่นะแล้วก็ warp ไปเลย warp อยู่ไหนวะนี่ อันนี้ก่อนเลเวลสุดท้ายนะ เอาเป็นไข่แล้วก็อันเป็น Ender Strawberry Beanstalk แล้วก็ Rice Shoot โอเค Elder Strawberry Elder Strawberry ก็ Rice Shoot Beanstalk นะ Beanstalk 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 มาไปเลยแล้วก็นี่ ให้ offer ไปเลยนะนี่ได้แต้มตั้งเยอะนะ ซึ่งวิธีการผ่านเป็นการปั๊มแต้มที่ไวที่สุดเลยนะ ปึ๊บนี่เอา wish เลยนี่ เอาเป็นกล่องละกันเฮ้ย seed pack ดีกว่า ก็รีใหม่นะซึ่งปั๊มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะแป๊บเดียวก็มีแต้มเยอะแล้วนะ จะบูมเบอรี่เอ้ยค่อยทำดีกว่ามาอธิบาย skill สัตว์เลี้ยงก่อนดีกว่าทุกคนมาอธิบาย skill สัตว์เลี้ยงก่อนนะ นี่ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่จะเดินไปเพื่อ ให้ดูสัตว์เลี้ยงนะว่าแต่ละตัวมันทำอะไรได้นะ พี่บอกก่อนมันมีตัวอะไรเข้ามาบ้างนะ Show the task ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดอันโทษที จะเป็นนี่โชว์เป็น reward นะ นี่ก็จะเป็นเจ้าตัว Ladybug แมลงเต่าทองนะ Pixie Imp แล้วก็เป็น Glimmering Sprite แล้วก็ Cockatrice นะ ซึ่งไอ้เจ้า 3 ตัวแรกเนี่ยพี่มีหมดแล้วเดี๋ยวพี่วางให้ดูนะ เมื่อวานพี่ไปนั่งเปิดมานะ เป็นเจ้า Ladybug Ladybug แล้วก็ Pixie Pixie นี่ Pixie ตัวนี้ตัวนี้แล้วกัน ซึ่ง Pixie นี่มีหลายสีนะทุกคนสุดสวยเลยนะ นี่แล้วก็เจ้า Imp นะ นี่ โดยเรามาเริ่มจากความสามารถของเจ้าตัวแรกกันก่อนเลยนะ เจ้าตัว Ladybug นะ หรือแมลงเต่าทองนะ โดยแมลงเต่าทองความสามารถของมันคือ ดอกไม้ทุกประเภทนะ ประเภทที่เป็นดอกไม้ก็เช่น เจ้า Daffodil หรือว่าเป็น Orange Tulip นะ มันจะโตไวขึ้น 1.6 นะ คูณ 1.6 เท่านะ ก็คือแค่โตไวขึ้นเฉยๆนะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะตัวนี้ ต่อมาเป็นเจ้าตัว Pixie นะ โดยเจ้าตัว Pixie เนี่ย ในทุกๆประมาณ 3 นาทีครึ่งเนี่ย มันจะโปรยผง Pixie นะ ในระยะ 15 ช่องรอบตัวมันนะ โดยถ้าผง Pixie นี้อ่ะไปโดนในส่วนของต้นไม้นะ ต้นไม้นั้นจะโตเร็วขึ้น 30 วินะ เหมือนอารมณ์เหมือน skip 30 วิอ่ะ แล้วก็ ถ้ามันโดนผู้เล่นอ่ะ ผู้เล่นจะสามารถลอยได้นะ มันสามารถลอยได้แป๊บหนึ่งเลยนะ แล้วตัว Pixie ก็เป็นตัวที่เท่เหมือนกันนะ ตัวที่ความสามารถน่าสนใจเหมือนกัน เพราะเราได้อยากรู้มันจะลอยถึงไหนนะ โอเค มาที่ตัวต่อมาเป็นเจ้า Imp นะ ซึ่งเจ้า Imp นี้พี่มองว่าเป็นสัตว์ที่น่าสนุกสนานดีนะ เพราะว่าในทุกๆ 6 นาที 66 วิเนี่ย มันคือเลขซาตานนะเลขนี้เนี่ย <laughs> มันคือทุก 66 วิเนี่ย เราจะต้องวิ่งไปไล่จับเจ้า Imp นะ แล้วเราจะได้ของรางวัลมันวิ่งไล่จับคือไงเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูนะ แล้วก็ มันจะมีโอกาสอีก 15%นะที่มันจะให้เราวิ่งไล่จับอีกรอบต่อกันเลยนะ ซึ่งถ้าจะเป็นตัวยักษ์นี่อาจจะ 100%เลยไม่ชัวร์นะ ที่พี่ลองเมื่อวานนี่คือพี่ได้สเปรย์ไอ้ Glimmering มา 3 อันด้วยนะ มี Reclaimer มีเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวพี่ลองเอา Mimic มาก๊อปดูนะ Mimic Octopus นะ พี่ลองให้ของเล่นไปดูนะ แล้วรออีก 15 วินะ เดี๋ยวเราจะต้องวิ่งไล่จับเจ้า Mimic Octopus นะ นี่เดี๋ยวรอ 4 วิ มันจะก๊อปปี้ความสามารถของเจ้า Imp นะ ซึ่งเจ้า Imp มา 6 นาทีมันนานอยู่นะ <laughs> ประมาณ 7 นาทีเลยนะนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมวิ่งออกไปแล้ว เราก็ต้องวิ่งตามมันไปนะ แล้วก็ต้องเดินตามมันนะ เดินตามมันไปก่อน เห็นไหมมันตอนนี้มัน ready อยู่นะ เราต้องเดินตามมันไปอย่างนี้นะ ซึ่งถ้าเราอยู่ใกล้ตัวมันตอนเห็นไหมเห็นไหมได้ trading ticket 2อันมันกลับไปแล้วมันกลับแล้ว อันนี้คือเหมือนอีก 15%มันติดนะ เราก็ต้องวิ่งไปหามันอีกรอบนะ นี่เราต้องมาดูความสามารถ cooldown ตรงนี้เห็นไหมได้ event lantern มาเห็นไหมเห็นไหมที่จะได้เพิ่มเห็นไหมแป๊บเดียวนะ เห็นไหมมันจะได้ของอย่างนี้นะ ก็คือเราต้องวิ่งไล่จับมันนั่นเอง ก็คือเราต้องวิ่งไล่จับเจ้าตัวละครเจ้าตัวนั้นนะซึ่งเป็นไอเดียที่เจ๋งเลยนะพี่ว่ามันเป็นไอเดียที่เจ๋งเลยนะ โอเคมาที่ตัวถัดไปเลยดีกว่านะ เจ้าตัว Glimmering Spirit นะ ซึ่งเจ้า Glimmering Spirit เนี่ยความสามารถของมันจะเป็นตัวเสก buff นะเจ้าตัว Glimmering Spirit เนี่ย โดยเจ้า Glimmering Spirit เนี่ยความสามารถของมันก็คือ ในทุกๆประมาณ 3 นาทีครึ่งเนี่ยนะ มันจะบินไปใกล้ผลไม้นะ แล้วมันก็จะ เสกกลายพันธุ์ Glimmering ให้นะ ก็คือเหมือนที่เราใช้สเปรย์ Glimmering แหละ แต่ก็คือมันจะเป็นการเสกกลายพันธุ์ไปให้นะ โอเค ตัวสุดท้ายที่อัปเดตเข้ามานะ ก็จะเป็นเจ้า Cockatrice นะ โดยเจ้า Cockatrice เนี่ยความสามารถของมันจะมี 2 อย่างนะ โดยอย่างแรกของมันนี่คือในทุกๆประมาณ 16 นาทีเนี่ย มันจะ ทำการ เสก buff silver นะให้กับผลไม้ที่อยู่ในรอบๆวงของมันในระยะ 20 ช่องของมันนะ โดยมันจะมีโอกาส 20% นะที่จะติด silver แล้วก็มันจะมีโอกาสอีก 1% นะที่มันจะเปลี่ยนจาก silver กลายเป็นทองนะ แล้วก็ความสามารถที่ 2 ของมันนะจะเป็นความสามารถในการพ่นพิษนะ อารมณ์เหมือนคล้ายๆดีโลเลยนะ โดยมันจะพ่นพิษไปให้5 อันนะ ก็คือมันจะเป็นผลไม้ไข่หรือว่าสัตว์เลี้ยงนะ มันจะพ่นไปอย่างใดอย่างหนึ่งในนี้นะ ซึ่งถ้ามันไปโดนผลไม้นะ ผลไม้ก็จะมีโอกาสติด buff ใหม่นะ ชื่อว่า toxic นะ venom มันจะติด buff พิษนะ ติด buff toxic นะ ต่อมาจะเป็นถ้าโดนไข่นะ ไข่จะลด cooldown ประมาณ 80 วินะ ต่อไปถ้าโดนสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงจะได้ XP 800 XP เลยนะ ซึ่งไอความสามารถตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับเลเวลของเจ้าตัว Cockatrice ด้วยนะ ถ้าเลเวลเยอะก็อาจจะพ่นได้มากกว่า 5 ตัวนะพ่นถึง 10 อัน 10 สิ่ง 10 อย่างเลยนะ โอเคก็หมดไปแล้วนะสำหรับ การ มาอธิบายสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วนะ เดี๋ยวมาทำอีเวนต์กันก่อนจากลากันดีกว่าบลูเบอรี่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอนี้สิเอ้ยเจ้า Imp ไปนู่นแล้วนะเจ้า Imp ตัวหลักของเรานะ ปึ๊บโอเคไปเลยนี่เอาเป็นอะไรดี เอาเป็น ไอ้นี่แล้วกันแท่งดีแล้วกันนะอันนี้ปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปที่อีเวนต์แล้วก็ offer all เลยนะ ซิเป็น seed pack โอเคนี้ต้องการโกโก้กับเจ้าโกรโชนนะโกชอน โอเคโกโก้แล้วก็เจ้าโกรชอนอยู่นี่ ซึ่งเจ้าต้นไม้ใหม่ที่มันต้องใช้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องติด buff Glimmering นะก็คือสามารถใช้ได้เลยนะซึ่งเราดูยังไงนะนี่เราดูข้างบนเห็นไหมอันนี้มันต้องการเป็น Glimmering อันนี้ต้องการเป็น Glowthorn นะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้นะ Make a wish นี่เห็นไหมพี่จะ300,000แต้มเลยแป๊บเดียวเองนะ เอาเป็นไข่ไปแล้วก็อันนี้เป็น giant pinecone mushroom แล้วก็โกโก้ อย่างนี้ giant pinecone อยู่นี่ ติดปั๊บเยอะเลย giant pinecone แล้วก็ ฮาเวซิสโกโอเค เมื่อกี้อะไรวะ ลืมเลยอ๋อเห็ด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  ปึ๊บแล้วก็ไปอีเวนต์ตรงกลางแล้วก็นี่ offer all ไปเลยนี่ เอาเป็นอันนี้ดีกว่าอันนี้เม็ดนี้พี่มีเยอะแล้วนะเอาเป็น seed pack ดีกว่า ก่อนจากกันเดี๋ยวพี่ขอเปิด seed pack เอ้ยเปิดไข่ดีกว่าเปิดไข่ดีกว่า เปิดไข่สักนิดนึงดีกว่า เราจะเอาเจ้าบอนโต้ลงมานะ เก็บไปก่อนเก็บพวกนี้ไปก่อน เราจะบอนโต้ลงมานะ เจ้าบอนโต้วางเลย 4 5โอเคมี8ตัวเจ้าบอนโต้แล้วก็ฟักไข่กันเลยนะดูซิได้ตัวอะไร ไปเลยไปเลยยาวๆ เจ้าแจ็คกะโลบนะ เจ้าวัวนะเจ้าแจ็คกะโลบอีกแล้วนะ เจ้าแจ็คกะโลบอีกแล้วได้บ่อยเลย ขอโกเลมได้ไหมขอโกเลมไม่ก็ห่านทองคำได้ไหมจ๊ะ โอเคไม่ได้เลยนะ เรือล้วนๆนะเรือล้วนๆนะ <laughs> เก็บก่อนเก็บเลยเก็บเลยเจ้าวันโต้ไปลมกูไปเลยเจ้าวันโต้นะ โอเคทุกคนก็ต้องจบไปแล้วนะสำหรับการมาบอกความสามารถสัตว์เลี้ยงแต่ตัวในอีเวนท์ที่อัปเดตเข้ามาในอีเวนต์ Fairy นะเป็นยังไงบ้างทุกคนทุกคนชอบกันไหมทุกคนชอบพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแหละทุกคนจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเรานะแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะว่า สงสัยตรงไหนหรือยังไงยังไงนะพี่สามารถเข้าไปเดี๋ยวพี่จะเข้าไปตอบน้องๆได้นะว่างงตรงไหนอีเวนต์เล่นยังไงนะแต่วันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายไก่ปูจ้าปิ้ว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 